<laughs> รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ <laughs> ลง อึช แป๊บๆก็ผ่านคืนวันไปอีกแล้วเนาะ รู้สึกว่า เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวเฉยๆวนๆไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มาแล้ว จ้ามาแล้วมา มา มาเร็ว น้องตัวไม่โตนะ ไม่เหมือนพี่เอม พี่เอมหางยาวตัวสูงยาวหางยาว นี่น้องตัวป้อม น้องเป็นตัวผู้นะ แน่ๆๆเห็นไหมเห็นไหม จะจับได้ตัวเดียวด้วย คือตัวนี้ แล้วเหลือ ทางข้อก็เหลือตัวนี้ตัวเดียว เพราะโดนหมาขย้ำ ขย้ำนี่คือเขาไม่ได้กัดให้ตายนะ คือเขากัดเล่นกัน แล้วก็ ขวิด <laughs> มีความสุขอะ จริงๆนี่ แมวส้มนี่ก็เหมือนแฟชั่นนะ เขาเรียกว่าอะไร เทรนแมวส้ม ฮิตติด อะไรประมาณนี้ ตั้งแต่ยุคไหนเลยแมวส้มนี่ครองจริงๆนะ เขาบอกว่าจากการวิจัยพบว่า แมวป่าแมวจรแมวบ้านอะไรพวกเนี้ย แมวที่ ไม่สูญพันธุ์ง่ายๆนะ คือแมวส้มนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าเป็นแมวที่แข็งแรง เจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นแมวป่านะ แม่เขาจะอยู่ตามป่าไม่อยู่บ้านหรอก แล้วเขาก็ไปผสมพันธุ์กับใครต่อใครก็ไม่รู้ แล้วทุกคอกทุกคอกเลยก็จะเป็นสีส้ม ส้มขาว ส้ม ส้มขาว ส้มอ่อน ส้มเหลือง อย่างเงี้ย ก็คือไม่มีสีอื่นเลย ไม่มีเลย แล้วป่าก็จะเป็นป่าแถวนู้นที่เขาไปน่ะ ไปไกลเลยนะ เขาไป คงจะมีแบบ แฟนอยู่ทางนู้นน่ะ เขาก็เลยไป กลับมาก็ท้องโย กว่าจะให้จับได้ก็ลูกต้องแบบเกือบเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย บางทีก็เกือบ2เดือน เขาก็จะปล่อย เขาปล่อยเสร็จแล้วเขาก็ชิลเป็น สาวโสด แล้วก็ไปท้องอีก นี่แต่เว้นช่วงมานานแล้วนะ ไม่ได้ท้อง นี่น้องนี่จะ6เดือนแล้วมั้งในตัวเนี้ย